ครั้งนี้มันต้องเป็นไปได้แน่นอนนะยัง
ครับผม
ครับผม
ไงคะเริ่มจากเจต้าเหนิงก่อนอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ
ค่ะ ก็คือรู้สึกพวกเราอะรู้สึกว่าเฮ้ย
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
<laughs> ยัง
งงนะก็คือทุกอย่างแบบมันเป็นไปได้ค่ะหมายถึงว่าอะไรที่ยังไม่เกิดขึ้นแล้วเรารู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้ไหมจริงๆมันเป็นไปได้แค่เราแบบเหมือนเปิดใจแล้วก็ลองให้แบบปล่อยให้มันเข้ามาลองกล้าเผชิญหน้ากับมันทุกอย่างเป็นไปได้ค่ะ
ค่ะ
ครับผมซึ่งรอบนี้ก็มาภายใต้คอนเซปต์ The Power of Possibility ครับผม
อ่าใช่ไหมส่วนมากคือเดินทางกันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้เรา
ครับผม
ครับผม
ก็ต้องแบบสนิทชิดเชื้อกับทาง King Power กันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะออกมาจาก King Power ก่อน
อ่ะเป็นยังไงบ้างพอเขาได้ปรับโฉมใหม่ในปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือผมก็ รู้สึกว่า คือทาง เอาอย่างนี้ก่อนดีกว่าพวกเราทุกคนนะครับยินดีมากๆแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าพวกเราแต่ละคนเนี่ยก็จะ
ค่ะ ค่ะ
represent ในด้านต่างๆของทาง King Power ครับผมซึ่งแต่ละคนเนี่ยเอ้ยไม่ใช่แต่ละคนทุกคนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าแบบ
ค่ะ
King Power คือแค่ duty free ถูกป่ะครับแต่ว่าตอนนี้ทาง
ใช่
King Power อะเขาได้แตกลายธุรกิจออกไปในหลายๆลายมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงแรมหรือว่าเรื่องของ duty free แล้วก็ขยายไปทำออนไลน์มากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
อืม มา
อืม
ก็สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เรามา represent กัน
ครับผม
ซึ่งเราทั้ง10คนเนี้ยถือว่าเป็น maker ใช่ไหมดำรงตำแหน่งนั้น
ครับผม
เออมันต้องทำอะไรบ้างคะตรงนี้
ก็ make possibility ไงครับ
ที่ คุณแจ จ้า
สร้างความเป็นไปได้ให้มันเกิดขึ้นนะ
เออใช่
ครับผม
แต่ผมยังไม่เข้าใจว่าความหมายคืออะไรนะครับแต่ว่าผมล้อเล่นผมล้อเล่นผมล้อเล่น
ไหม เออ เอออ่ะ4EVE ล่ะคะสาวๆเป็นไงบ้าง7คนได้มาร่วมงานกับโปรเจกต์นี้
โอ้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ คือแบบว่ามีแต่พี่ๆเบอร์ใหญ่ๆอะไรเงี้ยเราก็แบบตื่นเต้นมากๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็
เออ เอออุ๊ยต้นหนึ่งมองละต้นหนึ่ง
พี่หนึ่ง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 
อุ้ย
มองละ
แต่เราก็ขอบคุณนะคะที่ทำให้มันแบบเป็นไปได้
เออ อ่ะ เออมีอะไรที่แบบชื่นชอบรู้สึกว่าเออที่นี่แหละฉันต้องมาหน่อยสำหรับ King Power
โอเคอะ
โอเค
อ่ะทีละคนทีละคนทุกคนต้องตอบบท
ผมก็ได้ เอ ผมรู้สึกว่าอย่างที่บอกมันคอนเซ็ปต์มันคือ possibility อะไรเงี้ย
จ้ะ
คือผมรู้สึกว่า King Power ทำในสิ่งที่บางทีเราคิดไม่ถึงว่าจะทำแล้วมันก็เป็นความเป็นไปได้จริงๆ อย่างเช่นว่าอ่ะ click and collect อะไรเงี้ยที่แบบ
จ้ะ
อืม
คลิกก่อนแล้วก็เข้าไป collect ที่สนามบินหรืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าคอนเซ็ปต์มันเจ๋งมาก
อืม
แล้วก็ไม่นึกว่ามันจะมีความเป็นไปได้แบบนี้อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ซึ่งอนาคตก็จะมีแบบ คอนเซ็ปต์เจ๋งๆอะไรเงี้ยออกมาแบบเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ผมรู้สึกว่า
อืม
คอนเซ็ปต์ที่ King Power ปล่อยมามันมีความเป็นเฉพาะตัวของ King Power จริงๆที่แบบ
อืมอืม
ไม่มีใครที่จะทำได้แบบนั้นอ่ะแล้วมันก็เป็นเอกลักษณ์มากๆแล้วมันก็เจ๋งทุกอันอะไรเงี้ยผม
อืม
อืม อาจจะต้นหนึ่งบ้าง
ครับผมคือ อย่างที่พี่เจฟบอกนั่นแหละว่าพอเขาทำสิ่งที่ ดูจะเป็นไปไม่ได้ให้มันเป็นไปได้ อย่างเช่นทุกคนอาจจะเข้าใจว่าKing Power จะต้องมี flight บินเท่านั้นถึงจะต้องซื้อได้อะไรเงี้ยซึ่งทุกวันเนี้ยเขาก็เลยเขาเรียกว่า
อ่า อ่า
เพิ่มเติมในส่วนของขาธุรกิจเพิ่มเติมก็คือเป็น The Firster ครับผมซึ่งมีช็อปที่ทุกคนเนี่ยสามารถซื้อได้โดยที่ไม่ต้องมี flight บิน
อืม
อะไรอย่างงี้ประมาณนี้ หรือแม้กระทั่งรายอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเครือโรงแรมหรือว่า ทางฝั่งกีฬาที่เขาแบบเหมือน
อืม
เข้าไปมีส่วนร่วมในหลากหลายกีฬาอะไรเงี้ยครับ
หรือ
อืม
ในทีมหลากหลายกีฬา
ว่าการช้อปปิ้งทางเว็บไซต์ที่สามารถส่งถึงบ้านได้เลย ก็คือทุกอย่างเป็นไปได้จริงๆค่ะการช้อปปิ้ง
ใช่ครับ
อืมครับ
อ่ะน้องๆ4EVE ค่ะมีอะไรผูกพันกับทาง King Power บ้างคะ สักหนึ่งตัวแทนก็ได้จ้ะนี่มีการสะกิดเพื่อนละ
อ่ะหนูเอง
เออเลิศละเลิศมาเหรอ
ก็จริงๆ อย่างที่บอกไปว่าแบบเป็นสายช้อปปิ้งกันหมดซึ่งจริงๆ
จ้ะ
เราเคยใช้นะ Click and Collect ตอนที่เราไปญี่ปุ่นกัน
Click and collect ล่าสุดไปญี่ปุ่นกัน
ก็คือตอนนั้น4EVE ไม่มีเวลาช้อปปิ้งเลยก็นี่แหละได้ King Power มาช่วยทำให้แบบมีแว่นตรงแว่นตา มีของเอยใส่ไปเลิศๆที่ญี่ปุ่น
เออ เออ
ก็คือไม่ได้ไปซื้ออะไรที่ญี่ปุ่นเลย
ซื้อที่ King Power นี่แหละ
ซื้อที่ Power อ่ะฝากซะหน่อยนะสำหรับแคมเปญนี้ค่ะ The Power of Possibilities
ครับ
ฉันมีเอสอะไรอ่ะไม่เอาเหรอเออฝากหน่อย
ครับผมก็ขอฝากแคมเปญนี้ด้วยนะครับ The Power of Possibility นะครับผมก็ฝาก King Power ไว้ด้วยครับสำหรับใครที่มี flight บินนะครับหรือไม่มี flight บินนะครับก็สามารถ มาซื้อได้ครับที่ King Power รางน้ำนะครับหรือว่าจะเป็นทางออนไลน์นะครับ www.kingpower.com นะครับผมส่วนใครที่ไม่มี
ค่ะ
flight บินเนี่ยก็สามารถซื้อหรือว่าช้อปปิ้งได้นะครับที่ The Firster ครับผม
ครับ
Firster
คุณ
Firster
ครับผม
ครับผมก็
คุณพูดหมดแล้วผมจะไม่เหลืออะไรพูด
เจเป็นตัวแทนทุกคนแล้วกันค่ะ
เอาผมนึกว่าเป็นตัวแทนอ๋อขอ
อ๋อโอเค
เจเป็นตัวแทนทุกคน
อนุญาตผมขออนุญาตเป็นตัวแทนก็ขอฝากไว้นะครับ
ครับผม
อยากให้ทุกคนได้สัมผัสประสบการณ์ที่สะดวกสบายแล้วก็ดีแบบนี้ครับผมฝากด้วยครับ
ครับผม
นี
ครับผมฝากด้วยครับ
่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม